เพื่อนๆสามารถสนับสนุนช่อง NingSiri Crochet ได้ ด้วยการซื้อสินค้าที่ ningsiri.com ขอบคุณนะคะ
สวัสดีค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้วันนี้นะคะ ก็จะเป็นไหมนะคะ เส้นใหญ่ม้วนแบบนี้ก็น้ำหนักประมาณ 500 กรัมนะคะ เนี่ยหนิงก็เอามาวัดความยาวเขานะคะ ว่า 1 ม้วนเนี่ยยาวประมาณเท่าไหร่ของหนิงก็วัดได้นะคะ 22 เมตรนะ แล้วก็ความกว้างนะคะของเส้นนะ ก็จะอยู่ที่ 25 มิลนะคะ หรือว่า 2.5 เซนนั่นเองค่ะ เขาจะมีไส้นะคะ เหมือนใยสังเคราะห์อยู่ข้างในแบบนี้นะคะ อย่าคิดทำเองเลยนะคะ เพราะว่าหนิงพยายามทำแล้วนะคะ รู้สึกว่ามันยากนะคะ ก็พยายามก็เลยไปหามาขายนั่นเองนะคะ แล้วก็จะใช้สายวัดนะคะ ใครไม่มีก็เป็นไม้บรรทัดได้นะคะ เพื่อที่จะเอาไว้คอยเช็คงานนะคะ กรรไกรค่ะ จะใช้ marker นะคะ marker แบบนี้นะคะ หรือแบบนี้ก็ได้ หรือจะใช้เป็นปลายไหมก็ได้นะคะ รอบนี้นะคะหนิงจะใช้ปลายไหมช่วยนะคะ ในการ mark จุด เริ่มต้นนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาถักกันนะคะ ไหมตัวนี้ตอนนี้นะคะที่เอาเข้ามาเนี่ยมีหลายสีเหมือนกันนะคะ ก็เข้าไปดูที่เพจได้นะคะ ว่ามีสีอะไรบ้างนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนในการถักกันค่ะ เรามาเริ่มต้นถักนะคะ ด้วยการจับนะคะ ปลายเขาบิดมาอย่างนี้นะคะ เราจะถักทั้งหมด 5 โซ่นะคะ บิดมาอย่างนี้เสร็จปุ๊บ ก็ใช้นิ้วสอดขึ้นมาอย่างนี้นะคะ แล้วก็ หยิบไหมขึ้นมาค่ะ ก็พยายามให้ตัวโซ่นะคะ ความสูงใกล้เคียงกันนะคะ จะใช้วิธีการวัดถักไปวัดไปก็ได้นะ แต่มันจะช้านะคะ เนี่ยประมาณ2 เซนครึ่งอะไรแบบนี้นะคะ หยิบขึ้นมา 3 นะคะ 4 5 นะคะ พอได้ 1 2 3 4 5 5 หลักนะคะ ก็ให้มาร์กไว้เลย ตัวนี้จะเป็นแถวที่2นะคะ กระเป๋าเราใบไม่ใหญ่มากนะคะ เนี่ยค่ะ จะขึ้นแถวที่2แล้ว อันนี้เป็นฐานนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวกระเป๋า ทีนี้นะคะ เราก็จะ ดันไหมนะคะ ขึ้นมาข้างบน ช่องอย่างนี้ ในโซ่ถัดมานะคะ จัดให้เขาหันหน้ามาแบบนี้นะคะ ความสูงให้มีความสูงใกล้เคียงหรือเท่ากันนะคะกับตัวนี้จะใช้วิธีการวัดก็ได้นะคะหรือว่าทาบอย่างนี้ก็ได้เช่นกันค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ เนี่ยค่ะ ได้3หลักนะคะแล้วก็หลักสุดท้ายหลักที่4นะคะอยู่ตรงนี้ ทีนี้ก็จะเริ่มถักวนนะคะ สอดเข้าช่องเดิมนะคะ ให้ความสูงเท่ากัน ตรงนี้ก็จะเป็นฐานกระเป๋านะคะ วัดแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะแถวแรกที่เป็นฐานกระเป๋านะคะเราจะได้ทั้งหมด8หลักนะ1 2 3 4 5 6 7 8นะคะ ใครอยากได้ใบใหญ่กว่านี้ก็เพิ่มโซ่ไปนะคะแต่หนิงอาจจะทำใบประมาณนี้นะคะแต่ว่าอาจจะทำให้มันสูงนิดนึงนะคะแล้วก็จะให้มันอยู่ภายใน1ม้วนนะ แถวต่อมานะคะง่ายมากๆค่ะแถวต่อมาที่มาร์กไว้เอาออกก่อน นี่นะคะสอดไหมขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็มัด มาร์กไว้เลย จะถักแบบนี้ไปทุกๆแถวเลยนะคะ ก็พยายามเอามาวัดนะคะ ให้ความสูงใกล้เคียงกันมากที่สุดนะเท่าที่เราจะทำได้ ใช้นิ้วนะคะช่วยประคองไหมก็ได้นะคะ ให้มันสูงใกล้เคียงกัน นะคะแล้วก็มาขึ้นแถวใหม่ แบบนี้นะคะ ดึงให้งานมันชิดกันนิดหนึ่ง เนี่ยค่ะ ถักแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนได้ความสูงที่เราต้องการนะคะ เราก็จะหยุดถักแล้วก็ทำสายนั่นเองค่ะ หนิงถือว่าทำใบเล็กนะคะ หนิงไปเดินห้างอะไปเดินซีคอนนะคะ เห็นวัยรุ่นก็ใช้กันนะ น่ารักดี สีสันสดใสนะคะ อันนี้ก็เลยกะว่าจะทำใช้เองนะคะ ก็เลยใช้สีประมาณนี้มา ทุกครั้งที่อยู่ตรงนี้นะ เราก็ควรจะมาร์กไว้นะคะ เพราะเราจะได้รู้ว่าอ๋อเราถักมาถึงตรงไหนแล้วอะไรอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ถักวนเรื่อยๆนะคะ วนไปเรื่อยๆ จนได้ความสูงที่ต้องการนะคะ แล้วก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้นะคะหนิงก็ได้ความสูงตามที่ต้องการนะคะ อันนี้ก็จะใส่แบบ กระเป๋าเงินกับ โทรศัพท์ได้เท่านั้นนะคะ ความสูงเอาเป็นเซนแล้วกันเนาะ 25 เซนนะคะ ความกว้าง 20 เซนนะคะ 20 เซนความกว้างเขา ข้างในก็ได้ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ ทีนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ พอกับขนาดนี้นะคะ ก็เดี๋ยวจะ มีวิดีโอต่อจากนี้นะคะ ก็คือวิธีการเก็บไหมนั่นเองค่ะ ซึ่งใครที่อยากได้ใบใหญ่กว่านี้ก็ให้เพิ่มขนาดไปนะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าขึ้นโซ่นะคะ 5 โซ่ตามหนิงนะคะ ถักแล้วมันจะได้เท่านี้นะคะ ก็คือขนาดที่กำลังดีนะคะ ก่อนที่จะเก็บปลายไหมนะ แล้วก็เดี๋ยวหนิงจะไปขึ้นอีกวิดีโอหนึ่งนะคะ ที่จะถักจำนวน ตัวโซ่นะคะ มากกว่านี้นะ วิธีการ ถักนะคะ บิดนะคะ ให้ด้านสั้นนะอยู่ข้างบนแบบนี้นะคะ ประมาณเหลือไว้ประมาณหนึ่งประมาณนี้นะ หยิบไหมนะคะ ลอดห่วงมา เราจะใช้วิธีการวัดหรือว่าแบบที่พอดีมือเราก็ได้นะคะ ถ้าวัดเนี่ยก็จะได้ขนาดประมาณ เดี๋ยวนะ 6 เซนนะคะ ถ้าเป็นนิ้วก็อยู่ที่ 2 นิ้วครึ่งนะคะ นะคะ 2 นะ โซ่ 2 3 4 5 6 นะคะ 7นะถัก7โซ่7โซ่นะคะ ถ้าถัก5โซ่นะมันจะได้ พอดีความสูง25แล้วก็กว้าง20ใช่ไหมคะเราก็จะมีไหมเหลือด้วยนะถ้าเราทำสายอะไรแล้วแต่ว่าถ้าเพื่อนๆจะทำ crossbody นะคะแบบนั้นนะก็พอดีนะความสูงแบบนั้นแต่อันเนี้ยหนิงจะทำ7โซ่นะคะ ก็จะได้ความกว้างขึ้นมาอีกหน่อย อันนี้ก็ mark ไว้นะคะ ตอนนี้นะคะก็ได้จำนวนตามที่ต้องการนะคะเราจะเริ่มถักตัวกระเป๋านะคะอันนี้ก็คือเป็นแถวที่1ของตัวกระเป๋านะคะ ดึงไหมเนี่ยก็คือเราวัดได้นะคะ ถ้าเป็นเซนก็ประมาณ6เซนครึ่งนะคะหรือว่าถ้าเป็นนิ้วก็ประมาณ2นิ้วครึ่งนะคะอันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบนะคะแต่ว่าอย่าดึงให้สูงมากเพราะไม่งั้นเราจะคุมความสูงเขายากนะคะหรือว่าถักพอให้เขาตึงๆก็พอนะคะ เนี่ยค่ะ หลักถัดมานะคะ เอามาวัดเลยประมาณนี้ หรือใครจะใช้ไม้บรรทัดนะคะคอยวัดเรื่อยๆก็ได้นะแต่สำหรับหนิงนะคะหนิงก็จะถักเพลินๆน่ะก็ไม่ได้วัดนะคะเพราะว่าพอถักไปใช่ไหมคะเขาก็จะ รัดกันเองด้วยนะคะ ไหมมันค่อนข้างแน่นนะ มันจะมีแบบใยสังเคราะห์อยู่ข้างในอะนะคะมันก็จะแน่นๆหน่อย เนี่ยค่ะอันนี้ก็คือเป็นตัวมุมของอีกฝั่งหนึ่งแล้วนะคะหัวท้าย แล้วก็ ต่อมาค่ะ ตบลงมาข้างหลังนะคะหลังปลายอย่างนี้นะคะ สอดไหม จะใช้วิธีการหยิบขึ้นมาก็ได้นะคะหรือว่าดันจากข้างล่างขึ้นมาก็ได้เป็น หลักเดียวกับที่เราเพิ่งถักไปเมื่อสักครู่นะคะ เนี่ยอยู่หลักเดียวกันตรงนี้นะคะ วัดความสูงให้เท่ากัน หลักต่อมาก็เหมือนกันค่ะ อันนี้หนิงเคยถัก กับไหมเปปเปอร์นะคะไหมผ้ายืดที่เป็นเส้น40มิลเนื้อกำมะหยี่ตรงนั้นนะคะ ไม่ใช่สีเนื้อกำมะหยี่เนื้อสำลีนะคะที่เคยถักกระเป๋าไป2ใบนะคะเพื่อนๆลองไปดูได้นะคะ เนี่ยค่ะพอถักได้เสร็จปุ๊บแบบ1 2 3 4 5เป็นเท่าไหร่12นะคะ หัวท้ายเขาจะมีเดี่ยวๆอย่างนี้ ตรงที่อยู่ตรงกลางนะคะ ก็จะเป็นคู่นะ 1ค่ะ ได้ทั้งหมด 12 หลักนะคะ แถวต่อมานะคะ ขึ้นแถวต่อมาก็จะขึ้นง่ายมากเลยนะคะ เราจะนำไหมค่ะ สอดมาที่หลักแรกที่เรามาร์กไว้นะคะ ดึงออก มาร์กไว้นะคะ ดึงไหมขึ้นมา หันหน้ามาแบบนี้นะคะ ดึงไหมขึ้นมาอย่างนี้นะคะ ใช้นิ้วสอดช่วยนะคะ เพื่อไม่ให้เรา เวลาเรา ดึงไหม เราจะไม่ได้ดึงตัวนี้ลงไปนะคะ สอดลงไปในทุกๆหลักนะคะ วนมาแล้วนะ เนี่ยค่ะ พยายามถักแล้วนับด้วยนะคะว่ามันครบ 12 หลักแล้วนะคะ ไม่งั้นเผื่อเดี๋ยวเราลืมหยิบไหมลอดห่วงมานะคะ มันจะต้องไปแก้เนาะ รื้อนะคะ ปกติหนิงก็จะรื้อแก้นะคะ นี่ค่ะ ขึ้นแถวใหม่ก็ มัดขั้นลายไปเรื่อยๆนะคะ แบบนี้เลย เดี๋ยวให้เพื่อนๆนะคะ ไปถักนะ จนได้ความสูงตามที่ต้องการนะคะ แล้วก็ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ หรือใครจะดูหนิงถักนะคะ ไปด้วยกันเลยก็ได้เช่นกันค่ะ เขาก็ไปเกี่ยวไหมอันอื่นเข้ามาเนาะ นี่นะคะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆไปถักนะคะ ได้ความสูงตามที่ต้องการแล้วก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ เนี่ยค่ะเราก็จะหันหน้าข้างนี้ขึ้นนั่นเองค่ะ อย่างใช้หนิงขยายฐานเขาใช่ไหมคะเป็น7โซ่เนี่ยมันจะทำให้ ขนาดกระเป๋าความสูงนะคะจะไม่สูงมากนะเพราะว่าเราต้องการทำให้มันอยู่ภายใน1ม้วนนะคะถ้าสูงกว่านี้เราอาจจะต้องใช้ถึงม้วนครึ่งอะไรเงี้ยนะก็เพื่อนๆลองดูนะคะเป็นแนวทางนะคะเพราะว่าเมื่อกี้หนิงมีถักเป็น5โซ่นะคะก็จะได้ความสูงตามที่หนิงแจ้งไปนะ งั้นเดี๋ยวเรากลับมาพบกันอีกครั้งนะคะตอนที่หนิงถักได้ความสูงตามที่ต้องการแล้วก็จะเหลือไหมไว้สำหรับทำสายอีกนิดหน่อยด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะหนิงถักได้ความสูงขึ้นมา20เซนนะคะตรงนี้นะ20เซน วัดจากก้นกระเป๋านะคะ ถึงตรงเนี้ยปากเขาอะ20เซนนะคะ หลักนี้ พอแล้วนะคะสำหรับหนิงนะแล้วก็ไหมก็เหลือประมาณนี้ค่ะ นะคะก็จะใส่ของได้เยอะกว่า5หลักนะคะเนี่ยค่ะอันนี้เสร็จแล้วเนี่ย เราจะมาจบที่หลักนี้นะคะ แต่วิธีการจบของเรานะคะก็คือนำปลายไหมนะ ไม่ต้องตัดเลยนะคะนำปลายไหมลอดมาอย่างนี้นะคะ ลอดผ่านมาอย่างนี้1อย่างเงี้ยค่ะ หงายเขาขึ้นมานะคะ ลอดมาทุกๆหลักเลย แบบนี้นะคะ แล้วก็ดึง พอเสร็จแล้วนะคะเราก็จัดนะคะให้ ปากเขาหันมาทางเดียวกันให้เรียบร้อยก่อนเด้อ เนี่ยนะคะ ตัวเส้นเองนะคะ เส้นที่เราร้อยเนี่ย ก็พยายามจัดไม่ให้เขาบิดมากนะคะ ตัวสายนะคะ เราก็จะเริ่มถักนะ สอด ไหมมาก่อนนะคะ แบบนี้ แล้วก็ถักเป็นโซ่นะคะ นะ เราจะดึง ให้เส้นเขาเท่าๆกันก่อนนะ เนี่ยตรงนี้ตรงโค้งเพื่อนๆสังเกตว่ามันจะยาวไปใช่ไหมคะ หนิงก็ขยับ ให้เขากระชับมากขึ้นนะคะ ไม่ให้เส้นมันพองเกิน ประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นอันที่เราเริ่มต้นปุ๊บ สอดมาเลย แล้วก็ถักโซ่นะคะ อันนี้ความยาวนะคะ แล้วแต่เพื่อนๆนะว่าจะเป็นกระเป๋าถือหรือกระเป๋าสะพายนะคะ แต่พอไหมเราเหลือเยอะ เหลือประมาณนี้เราก็ถักให้มันหมดไปเลยนะคะ ไม่งั้นก็จะเหลือไว้ทำไมใช่ไหมเสียดาย ก็ให้ถักค่อนข้างแน่นนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาใส่ของหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ กันเขายืดอะไรแบบนี้นะ ขนาดที่ได้นะคะ หนิงไม่ได้นับแถวนะ หนิงก็ใช้วิธีการวัดนะคะ หรือว่านำของที่เราจะใช้จริงๆมาวัดได้นะคะ ก็ เหลือไว้ประมาณนี้ก่อนนะคะ ก็จะเป็นกระเป๋าถือนะคะ แล้วก็สะพายข้างได้ค่ะ ทีนี้ตรงนี้นะคะ มันก็คือครึ่งหนึ่ง เนี่ย ข้างๆจะมีห่วงอยู่ 5 ห่วง 5 ห่วง อันนี้ก็คือครึ่งหนึ่งของกระเป๋านะคะ หันหน้าโซ่ออกแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยวิธีการถักเก็บนะคะ ก็คือ จับ2ห่วง แบบนี้ แล้วก็ ดึงไหมสอดข้ามมาค่ะ รวบ2ห่วงเลยนะคะ แล้วก็ดึง แบบนี้นะคะ แล้วก็นำปลายไหมอันนี้ค่ะ สอดเข้ามาอีกที เพื่ออะไรเพื่อที่เราจะเก็บปลายไหมนะคะ ของ หลายๆคนนะคะที่ทำตรงนี้เวลาเก็บเขาอาจจะรูดแล้วก็ตัดนะคะตัดเก็บนะ รูดมาอย่างนี้นะคะ ตัดเฉพาะไส้ออกนะคะ กลับมาปุ๊บนะ เขาก็จะสอดง่ายขึ้นนะคะเราจะสอดเก็บข้างในนะคะ ดึงเข้ามา ในหลักต่างๆนะคะพอมันตัดแล้วเนี่ยมันก็ง่าย เนี่ยค่ะ มาสรุปขนาดกันนะคะขนาดที่ได้นะวัดนะคะ เป็นเส้น ข้างถึงข้าง อยู่ที่27เซนนะคะความสูงนะคะจาก ก้นกระเป๋าถึงปากกระเป๋าก็อยู่ที่20นะรวมถ้ามารวมตรงนี้ด้วยนะคะก็เป็น22เซนนะคะ ความยาวสาย อยู่ที่55เซนนะคะความยาวเขาแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะของหนิงใช้1ม้วนพอนะคะแล้วก็ของเพื่อนๆนะคะถ้าถักหลวมกว่านี้นะมันก็จะเปลืองไหมนะคะถักแน่นกว่านี้มันก็จะประหยัดไหมแต่ว่าลายมันอาจจะแน่นเกินไปนะคะอันนี้ก็จะเป็นการถักแบบพอดีพอดีมือนะคะลายมันก็จะประมาณนี้นะคะถ้าอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆสังเกตไหมว่าลายหนิงอาจจะไม่เท่ากันหนิงก็จับดึงนะคะดึง แล้วก็ดึงข้างๆนะคะ ขยับ จัดช่องเขาได้อีกนิดหน่อยนะคะ ประมาณนี้นะแล้วก็วิธีการซักนะคะ หนิงยังไม่ได้ลองซักเขานะเพราะมันเพิ่งถักเสร็จใช่ไหมแต่ว่าเดี๋ยวหนิงจะลองเอาไปซักนะคะว่าทำยังไง ปกติแล้วนะคะหนิงก็คิดว่ามันเหมือนไหมผ้ายืดนะอันหนึ่งก็คือเวลามันเลอะเนี่ยเมื่อกี้หนิงทำเลอะนะคะนิดนึงก็จะเอาไป เอาสบู่นะคะทาแล้วก็ใช้แป้งปัดนะคะจนที่มันเลอะมากๆอย่างเงี้ยที่เราเห็นชัดอย่างเงี้ยนะคะมันออกไปใช่ไหมคะแล้วก็แช่น้ำ ผงซักฟอกหรือว่าน้ำสบู่นะคะ ขยำนะคะขยำเสร็จนะคะเราก็จะนำผ้าขนหนูนะคะมาซับซับซับน้ำออกแล้วก็นำไปผึ่งแดดค่ะแต่ว่า ไหนๆก็ลองแล้วใช่ไหมคะหนิงก็จะ hardcore กว่านั้นนะ เดี๋ยวจะลองเอาไปปั่นในเครื่องซักผ้าดูนะว่ามันจะเสียทรงหรือเปล่านะคะ แล้วก็ขนาดอย่างที่บอกค่ะ มันอยู่ที่การดึงไหมหรือน้ำหนักมือของแต่ละคนนะคะ เพื่อนๆอาจจะได้ใบเล็กหรือใบใหญ่กว่านี้ก็ได้นะคะ ตามแต่ที่เราถนัดหรือว่าน้ำหนักมือของเราดึงได้นะคะ หนิงพยายามทำให้จบโดยที่หมดไป1ม้วน แล้วก็ไม่มีการต่อไหมหรือว่าทิ้งไหมนะคะ ทิ้งเศษไหมไปเลยนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ ตัวโซ่เห็นไหมน้ำหนักหนิงเองอะน้ำหนักมือตัวเองก็ยังไม่ค่อยเท่ากัน แต่ว่า แน่นพอสมควรค่ะ ลองใส่ของแล้วนะคะ ก็จะได้เป็นกระเป๋าเงินนะคะ กล่องแว่นแล้วก็ โทรศัพท์นะคะ แล้วก็เป็นพวกยาดมอีกนิดหน่อยนะคะ ประมาณนี้ เนี่ยค่ะ ใครที่ชอบให้สายยาวกว่านี้นะคะ อาจจะลดลงอีก1แถวนะคะ เพื่อให้ไหมมันเหลือเยอะกว่านี้ แล้วก็ไม่จำเป็นจะต้องถักหลวมแบบนี้ถัก ตัวสายให้แน่นนะคะ หรือบางคนเนี่ย hardcore กว่านั้นนะคะ ก็คือไม่มีการถักเลย เอาสายนะคะ คล้องจากฝั่งนี้มัด แล้วก็คล้องมาฝั่งนี้แล้วก็มัดอย่างนั้นก็ได้นะคะ แล้วก็ใครที่ไม่ได้อยากได้ใบใหญ่ขนาดนี้นะ แต่ว่าอยากได้ความสูงนะคะ ก็จะเป็นการขึ้นโซ่ 5 โซ่นะคะ หนิงก็มีถักไว้ให้ดูด้วยนะ เพื่อนๆก็ย้อนกลับไปดูกันได้นะคะ ก็คืออยู่ในวิดีโอเดียวกันนี้แหละค่ะ ก็จะเป็น2ตอนนะ หนิงจะมีเขียนไว้ให้ด้วยนะคะ ก็ยังไง ใหม่นะคะ ซื้อได้ที่ ningsiri.com/shop ค่ะ ติดขัดตรงไหนนะคะ เขียนมาถามที่ ningsiri Crochet นะคะ Facebook Fanpage ได้หรือคอมเมนต์ใต้วิดีโอก็ได้เช่นกันค่ะ ตอนนี้นะคะก็มีสีครบนะ ก็อาจจะมีสีเพิ่มหรือว่าสีหมดไปอย่างเงี้ยนะคะ ก็ให้ถามที่เพจก่อนนะคะ เพื่อที่จะได้เช็คของนะ อันนี้ก็จะเป็นไหมค่อนข้างจะ limited นะ เพราะว่าหนิงอาจจะไม่ได้นำเข้ามาอีกอะไรเงี้ยนะคะ ก็เป็นไหมที่แบบเห็นวัยรุ่นใช้กันนะคะ แล้วก็หลายๆคนก็ถามมานะคะ พยายามหามาขายอยู่เหมือนกัน ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบนะคะ ยังไงก็พบกันคลิปวิดีโอหน้านะคะว่าหนิงจะมีอะไรมาฝากอีกนะคะ สวัสดีค่ะ